ขึ้นมีคนบอกว่าเราไปนอนข้างบนเขาเลยขึ้นไปตามเมียแล้วไปเปิดเข้าห้องเขา
I want drink.
Yes.
Give me drink. Give me drink.
Yes,
Now give me drink.
You want drink ice?
Yes.
Okay, stop. Sit, sit, sit. Now sit.
Yes, now give me drink.
Sit, sit. Sit. ไปห้องน้ำไปห้องน้ำ No ตรงนี้ได้ Sit. Sorry, sit. แฟนบอกว่ากลับบ้าน
อืม
ทีนี้บอกไม่กลับเพราะหนูโกรธว่าคุณมาพูดอย่างนี้กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยกับเรามาโชว์
อืม อืมอืม
power กับเราอย่างเงี้ยคือเรามีเรื่องเคืองกันอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
อืม
มันก็ไประเบิดตรงนั้นไงที่เราสอง
ครับ
อืมอ่าครับ
คนเพื่อนไม่เกี่ยวหรอกตรงนั้นทีนี้เขาชวนเรากลับบ้านเราบอกเราไม่กลับเราก็เลยเขาโยนกระเป๋าตะพายเราเล็กๆอ่ะเขาโยนกระเป๋าใส่หนูแล้วหนูก็จับแก้วสาดเหล้าใส่เขาคือเราเมา
เออ
สาดใส่ไหนใส่หน้าเหรอ
สาดแฟน
ใส่หน้าแฟนอ๋ออ่า
สองคนเรามีเรื่องสองคนแล้วหนูแล้วเขาจุกเหมือนกับเขาใช้กำลังแล้วเขาจุกเขาก็ปล่อยเราปุ๊บเพื่อนอีกคนเจ้าของรถ
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ดึงเราไปเข้าห้องน้ำ
อืม
อืม
บอกว่าอยู่นี่ผัวจะฆ่าเรา
อ๋อ
อืม
อ่า
คือพาพี่ไปหลบก่อน
ก็พาไปหลบอ่า
ใช่พาไปหลบเราเข้าใจเพื่อนนะว่าเพื่อนจะพาเราหลบออกจากแฟน
อ่าอ่าครับ
คือหวังอืม
แต่ก็ไม่เข้าใจอย่างนึงว่าทำไมต้องไปบอกเขาว่าเราไปนอนบนบ้านเราไม่รู้ว่าใครบอก
อ๋อ อ๋อ
แล้วเราไปเข้าห้องน้ำด้วยความปวดฉี่หลังจากนั้นได้ยินเสียงเลยเสียงว่าจับมันกูจะฆ่ามันจับมันไว้กูจะฆ่ามัน
คือเสียงใคร
มันทำกูก่อนจับมัน
คือเสียงใครครับ
เสียงมาดาม
อ๋อ
หนูก็เลยตกใจหนูจะอยู่ไม่ได้แล้วในห้องน้ำก็รีบออกมาสภาพเขาก็ดูไม่ได้แล้ว ยืนชั้นล่างที่เลือดโอบตัว
คือแฟนใช่ไหม
แล้วก็มีผู้ชายแฟนสามีของเพื่อนที่ไปด้วยกันอ่ะเขาโอบไว้โอบด้านหลังไม่ให้เขาดิ้นได้โอบไว้เรื่องราวที่เกิดขึ้นมีคนบอกว่าเราไปนอนข้างบน
คือ
อืม
เขาเลยขึ้นไปตามเมียแล้วไปเปิดเข้าห้องเขาเ
อืม
อืม
ปิดห้องนึงแล้วก็เห็นมันมืดหมดแล้วก็มีคนนอนเขาก็ออกมา
อืม อืม
เหมือนกับว่าไม่ได้ตั้งใจออกมาเหมือนกับจะเรียกเราอ่ะแต่ยังไม่ทันเรียกเขาโดนกระชาก
อืม
เขาโดนกระชากแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนกับ เขาโดนตีแล้วเขาว่าอย่างนั้นโดนกระชากเหมือนเขามีคนมาต้องตัวเขาอ่ะ
อืม
แต่เขาไม่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายตอนนั้นอ่ะมันมืดในห้อง
คือคือแฟนพี่เนี่ยคือขึ้นไปบ้านคือ
ใช่
จะตามพี่กลับบ้าน
ใช่จะตามกลับบ้านเพราะว่ามีคนบอกว่าเมียเธอไปนอนแล้ว
อืม คือมีข้อหาอะไรไหมครับที่มาดามเขาเจ้าของบ้านเขาไปแจ้งความ
ก็มี ประทุษร้าย
อืม
2บุกรุกยามวิกาล3ทำลายทรัพย์สินให้เสียทรัพย์ใช่ค่ะ
เขา แจ้งความจับแฟนพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ทีนี้ก็ถามอันนี้คือร้ายร่างกายมานะหนักคุณต้องไปแจ้งตำรวจซะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมาแจ้งความ
อืมอืม คือแฟนพี่ไปแจ้งความเอง
ใช่ เขาไปแจ้งตั้งแต่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันหนูไม่อยู่กับเขาตั้ง3 วันเนี่ยหนูอยู่กับเพื่อน
อืม แล้วที่ว่า
วันที่ 3เข้าวันที่4ถึงกลับบ้าน
เรียก100,000 บาทเนี่ยมันจริงไหม
ไม่ได้คำว่าจะเรียกหมายถึงว่าเราจะตกลงกันว่ายุติเถอะทุกเรื่องเราก็จะยุติเหมือนกันเราจะได้ไม่ต้องไปถึงทนายมันจะได้ไม่มีปัญหาอะไร
อืม อืม
แล้วเขาบอกเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดทางมาดามไม่ฟังที่ว่าแฟนพยายามจะพูด
อืม
เขาไม่ฟังเลยไป3 ครั้งโรงพักก็ไม่ได้คุยกันดีเลยหนูไม่ได้คุยเลยแฟนก็ไม่ได้คุยเลย
อืม
ทางตำรวจก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลมีทางฝั่งนู้นให้ข้อมูลฝั่งเดียว
อืม
ให้แล้วก็ไปโวยวาย
ฝรั่งทะเลาะกับเมียแล้วโยนกระเป๋า ใส่เมียครับ
อืม
แล้วเมียก็สาดน้ำใส่
อือฮึ
แล้วก็ฝรั่งก็ ไอ้กระชากผมเมียลากไปโน่นครับ
อืม
แล้วมาดามก็วิ่งไปช่วยต่างคนก็วิ่งไปช่วย
อืม
ก็ต่างคนต่างดึงเอาออกคนละทางครับทีนี้ฝรั่งหายใจไม่ออกพอหลุดจากมือผมก็แกะมือต่างคนก็แกะต่างคนต่างดึงคนโน้นคนนี้เมียก็วิ่งหนี ฝรั่งก็หายใจไม่ออกหืมห้ามหืมห้ามมันเหนื่อยหรือมันเป็นยังไงไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะครับ
อืม เราก็ช่วยปฐมพยาบาลเขาจนฟื้น
ครับ แต่มาดามเอาน้ำให้กิน
อืม
มาดามเอาให้กินก็นั่งตรงนี้นะครับเนี่ย
ครับ
ผมก็อยู่กับมาดามกับฝรั่งทีนี้ฝรั่งก็ พอมีแรงหน่อย ก็จะตามหาเมียอีก
อืม
เข้าไปในบ้าน ผมกับมาดามก็ห้ามบอกไม่อยู่นั่นหรอกไม่อยู่กลัวเขาฆ่ากันเนาะ
อืม ครับ
ทีนี้ก็ ขึ้นไปพวกผมก็ดึงก็ดึงไม่อยู่ฝรั่งตัวใหญ่
อืม ครับ
มาดามก็พูดฝรั่งกับเขาก็ห้ามนะครับผมก็ห้ามพอขึ้นไปชั้นสองก็
ครับ
มาดามก็ห้ามอีกบอกว่ามีแต่เด็กเด็กนอนหมดแล้วกลัวเสียงดังมันตี
อืม
2กว่าๆแล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้ ก็เลยตบมาดามตบหรือกระปั้นผมก็มันไวครับภาพมันไวปุ๊บมาดามก็ฟุบไปเอาผมว่ามันรุนแรงเกิดขึ้นแล้วเหยียบอีก
ครับ อ่าฮะ
ผมก็เลยกระชากออกมาทีนี้มันได้ไม้
อืม
มาดามก็นิ่งไปพักหนึ่งนั่นแหละ
อ่า
พอได้สติปากแตกมาดามก็โมโหเนาะตาม
อืม
พอขึ้นมันได้โตมามันก็กระทุ้งกับพื้นนะ
อืม
แตกออกไม่รู้เป็นไหนแล้วผมก็ กลัวมันเอาไม้ตีมาดามผมก็แย่งโต๊ะกับมัน
อ๋อ อ่าคือมันฟ้าโต๊ะหมู่เนี่ยจะตีมาดามซ้ำอีกอืม
แย่ง ครับ ครับ ผมก็แย่งโต๊ะแย่งชุลมุนกัน
ครับ
แต่ผมดูแล้วฝรั่งมันข้างผมก็เลย
อืม
กันฝรั่งไปก่อนทีนี้มาดามก็
อืม
ตี
ครับ
ผมก็กันทั้งสองแหละไอ้ตัวเล็กนี่ไม่รู้วิ่งมาจากไหน
อืม อืม
ก็เห็นแต่ปิวไปนู่นแล้ว
อ่าก็คือฝรั่งจับเหวี่ยงไปแล้วตัว
ผมก็ ครับ
<chuckles>
ปิวมาแล้ว
อืม
ทีผมก็ดึงฝรั่งทั้งดึงแก่เราก็ต่อยไม่ได้ด้วยเนาะไม่รู้ไม่มีความเกลียดแค้นที่จะต่อยจะอะไรผมก็ห้ามอย่างเดียว
อืม ครับ ครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ